ดวงปัญญาที่สว่างไสว เป็นสิ่งที่ทรงคุณค่า ต่อชีวิตของการสร้างบารมี ผู้ที่มีปัญญา จะสามารถประคับประคองตน ให้ฝ่าพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ จนประสบความสุข และความสำเร็จได้โดยไม่ยากเย็นอะไร พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ไม่มีแสงสว่างใดเสมอด้วยปัญญา เมื่อดวงปัญญาบริสุทธิ์มีอยู่ในตัวของบุคคลใด ชีวิตของบุคคลนั้น จะมีแต่ความสว่างไสว และความรุ่งโรจน์ อย่างจะนับจะประมาณมิได้ ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใด ก็พร้อมที่จะเป็นแสงสว่าง เป็นที่พึ่งให้กับมหาชนทั้งหลาย การเจริญสมาธิภาวนา เป็นทางมาแห่งดวงปัญญาอันบริสุทธิ์ ฉะนั้น เราต้องหมั่นเจริญสมาธิภาวนากันทุกๆวันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ ในขุททกนิกายธรรมบทว่า สทาชาครมานานัง อโหรตานุสิกขินัง นิพพานังอธิมุตตานัง อัตถังคัจฉันติอาสวา บุคคล เป็นผู้ตื่นอยู่ในกาลทุกเมื่อ มีปกติตามศึกษาอยู่ ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน น้อมไปแล้วสู่พระนิพพาน อาสวะทั้งหลายของบุคคลนั้น ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ ผู้ตื่น ในระดับเบื้องต้นหมายถึง ผู้ที่มีสติ รู้ตัวในทุกอริยาบถ รู้ถึงเป้าหมายที่แท้จริง ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ จึงเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต เพราะรู้ว่าโลกมนุษย์ ไม่ใช่โลกแห่งการเสวยผลบุญ หรือรับใช้วิบากกรรม แต่เป็นโลกแห่งการสร้างบารมี ทำพระนิพพานให้แจ้ง ดังนั้นจึงขวนขวายสั่งสมบุญในทุกโอกาสไปจนกว่าจะหมดอายุไข ส่วนผู้ตื่นในระดับกลาง คือผู้ที่หมั่นประคับประคองใจ ให้หยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อยู่ตลอดเวลา ไม่ให้ใจฟุ้งซ่าน ไปคิดในเรื่องที่ไม่เป็นสาระแก่นสาร มีความสำรวมระวัง หมั่นทำจิตให้บริสุทธิ์ หยุดในหยุดเข้าไปเรื่อยๆ เพื่อมุ่งเข้าไปสู่ความบริสุทธิ์หลุดพ้นภายใน ผู้ตื่นในระดับลึก คือผู้ที่หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะแล้วอย่างสิ้นเชิง ได้แก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทั้งหลาย ผู้ตื่นทั้งหลายเหล่านี้นะ ต่างก็เคยมีอดีตที่ดีงามและผิดพลาดมาแล้วทั้งนั้น แต่ด้วยความที่ท่านเป็นผู้เห็นทุกข์เห็นภัยในสังสารวัฏ จึงไม่ประมาท มันสั่งสมบุญ และทำความเพียรกันมาข้ามภพข้ามชาติ ในที่สุดท่านก็สมหวัง คือหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งปวง เป็นผู้ตื่นอยู่ตลอดเวลา พวกเราทั้งหลายก็ควรจะดำเนินชีวิต ตามอย่างของท่านผู้ตื่นทั้งหลายเหล่านั้น โดยการหมั่นสั่งสมบุญ สร้างบารมีให้เต็มที่ และก็ฝึกฝนใจให้หยุดให้นิ่ง หยุดในหยุด นิ่งในนิ่งเรื่อยไป จนกว่าจะเข้าถึงพุทธรัตนะภายในคือพระธรรมกาย ซึ่งเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วอย่างแท้จริง สำหรับวันนี้ เราก็มาฟังเรื่อง ของโสณทัณฑพราหมณ์กันต่อนะจ๊ะ เมื่อครั้งที่แล้ว หลวงพ่อได้เล่าถึงตอนที่พราหมณ์โสณทัณฑะ ได้พรรณนาพุทธคุณให้พราหมณ์ทั้ง500ได้รับฟัง จนพวกพราหมณ์เกิดความเลื่อมใส ว่าพระสมณะโคดม มีคุณสมบัติที่เหนือกว่า และประเสริฐกว่าตนอย่างเทียบกันไม่ได้เลย ทรงเป็นเลิศในหมู่มนุษย์ เสมือนดวงอาทิตย์ สว่างกว่าดวงจันทร์ และดวงดาวนับล้านดวง เสมือนมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ กว่ามหานาทีนับร้อยสาย พระองค์ทรงเป็นผู้นำของบรรดาเจ้าลัทธิทั้งหลาย ไม่เห็นพ้องต้องกัน จึงตัดสินใจ เดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์โดยพร้อมเพรียงกัน ในขณะที่เดินทางไปนั้น โสณทัณฑพราหมณ์ เกิดความปริวิตกขึ้นมาว่า ถ้าเราจะถามปัญหา กับพระสมณะโคดม ในเรื่องที่ไม่ควรถาม ก็อาจถูกพระองค์ตรัสสัพยอกเอาได้ว่า ถามปัญหาที่ไม่ถูกกาลเทศะ เป็นปัญหาที่ไม่ควรถาม เมื่อเป็นเช่นนี้ บริวารจะดูหมิ่นได้ว่า เราเป็นคนเขลา ไม่ฉลาด ทำไมถึงไม่ถามปัญหาที่ลึกซึ้งกว่านี้ ผู้ที่ถูกบริษัทดูหมิ่นจะต้องเสื่อมยศ ผู้เสื่อมยศก็ต้องเสื่อมโภคสมบัติ หรือถ้าหากเราถามปัญหาที่ลึกซึ้งถึงใจผู้ฟัง แล้วถูกพระสมณโคดม ตรัสถามปัญหาย้อนกับเรา เมื่อเราแก้ไม่ถูกพระทัย ก็อาจถูกพระองค์สัพยอกว่า ไม่ควรแก้ปัญหาอย่างนั้น ที่ถูกควรแก้อย่างนี้ต่างหาก ท่านเป็นผู้ชำนาญในไตรเพท แต่กลับตอบคำถามง่ายๆไม่ได้ พอเราถูกสัพยอกจากพระสมณโคดม นั่นก็เป็นทางเสื่อมแห่งยศและโภคะอีกเหมือนกัน เมื่อคิดฟุ้งซ่านหนักเข้า ก็ท้อใจอยากจะกลับ แต่พอไตร่ตรองอีกทีก็กลัวถูกเหยียดหยามหนักกว่าเดิม จากพวกพราหมณ์ทั้ง500คนว่า พราหมณ์โสณทันดะช่างเป็นคนเขลา ยังไม่ทันได้พบพระสมณโคดมก็จะกลับเสียแล้ว นอกจากไม่ฉลาดแล้ว ยังเต็มไปด้วยทิฏฐิมานะ กลับกลอกพูดอย่างทำอย่าง ทั้งที่รู้ว่าพระพุทธองค์น่ะเป็นผู้ฉลาด แต่ไม่กล้าเข้าเฝ้าพระสมณโคดม ผู้ที่ถูกดูหมิ่นเช่นนี้น่ะ ก็จะต้องเสื่อมยศและโภคสมบัติอีกเช่นกัน ครั้นไตร่ตรองจนรอบครอบแล้ว ก็ตัดสินใจ มุ่งหน้าเดินทางต่อไป เราจะสังเกตเห็นความคิดของพราหมณ์ว่าการที่ผู้นำของมหาชน จะเกิดการยอมรับในคำสอนของผู้ที่ ตนไม่เคยพบเห็นนั้นน่ะ ไม่ใช่ของง่าย แสดงว่าพราหมณ์ต้องเป็นผู้มีบุญ ที่สั่งสมมามากทีเดียวนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น เมื่อรู้ว่า ตัวเราเนี่ยยังเป็นผู้ไม่รู้อยู่ ความจริงของชีวิตเป็นอย่างไรก็ยังไม่รู้เลย จึงควรลดทิฏฐิมานะ จากความที่ตนเคยเป็นครูบาอาจารย์เขา โดยความเชื่อดั้งเดิมที่เคยศึกษามาวางไว้ก่อน แล้วลองมาศึกษาความจริงของชีวิตกันดู ก็จะได้พบคำตอบที่ถูกต้องสมบูรณ์ และได้ที่พึ่งภายใน เหมือนดังเรื่องของโสณทัณฑพราหมณ์ จะยอมลดทิฏฐิมานะทุกอย่าง เพื่อมาแสวงหาความจริงของชีวิต กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะจ๊ะ เมื่อพราหมณ์และหมู่คณะไปถึง ก็ได้ขอโอกาสเข้าเฝ้า และสนทนาปราศัยกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ฝ่ายพราหมณ์และคฤหบดีชาวเมืองจำปา บางพวกถวายอภิวาท บางพวกก็สนทนาปราศัย ประกาศชื่อและโคตรให้พระพุทธองค์ทรงทราบ บางพวกก็ประนมอัญชลี ไปทางพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่บางพวกก็นั่งนิ่งเฉยๆไม่พูดจาอะไร ส่วนพราหมณ์โสณทันดะ ก็แต่นั่งครุ่นคิดถึงแต่เรื่องเดิมๆที่คิดในระหว่างเดินทางมาเข้าเฝ้า และได้ภาวนาอยู่ในใจว่า ขอให้พระสมณโคดม ตรัสถามปัญหา ในเรื่องที่เราถนัดและสามารถตอบได้ด้วยเถิด ตามปกติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่นะจ๊ะ เมื่อจะสนทนากับใครเนี่ย พระองค์มักจะตรวจดูจริตอัธยาศัย อธิมุติ และบุพกรรมในอดีต ของบุคคลนั้นก่อนว่า ได้เคยสั่งสมบุญที่เป็นอุปนิสัยให้ได้บรรลุ มรรคผลนิพพานมาบ้างหรือไม่ การรู้วาระจิตก็ดี การระลึกชาติย้อนหลังก็ดี ไปดูบุญและบาปของคู่สนทนาที่เคยทำเอาไว้ในอดีตก็ดี จึงเป็นเรื่องปกติของพระพุทธเจ้า ความเป็นผู้ฉลาดในการสั่งสอนเหล่าเวไนยสัตว์นี้เอง จึงทำให้พระองค์ได้รับการเฉลิมพระนามว่า สัทธาเทวมนุษย์สานัง ทรงเป็นครูสอนทั้งมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ส่วนอาจารย์ที่สอนกันอยู่ทั่วไปเนี่ย เมื่อไม่รู้วาระจิตและบุพกรรมของผู้ฟังในอดีต ก็จะใช้หลักจิตวิทยาสถิต และประสบการณ์ ที่ตัวเองเคยประสบพบเจอมาสอนกัน ด้วยความที่ทรงฉลาดในการสอนมนุษย์และเทวดา รวมทั้งสรรพสัตว์นี้เนี่ย ชาวพุทธจึงยกย่องพระองค์ว่าเป็นพระบรมครู ที่สอนเก่งที่สุดในโลก สอนตั้งแต่เรื่องหยาบไปสู่เรื่องละเอียด จนกระทั่งไปถึงพระนิพพานได้ ขณะนั้น พระผู้มีพระภาค ทรงทราบความคิดของพราหมณ์ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ จึงตรัสถามว่า ดูก่อนพราหมณ์ ท่านเดินทางมาไกล เป็นผู้มาดีแล้ว เชิญท่านสนทนาธรรมกับตถาคตเถิด บุคคลผู้ประกอบด้วยองค์เท่าไร พวกพราหมณ์จึงจะบัญญัติว่าเป็นพราหมณ์ และเมื่อเขาจะกล่าวว่าเราเป็นพราหมณ์ ก็พึงกล่าวได้โดยชอบ ที่ไม่ต้องถึงมุสาวาทด้วย พราหมณ์โสณทันดะคิดว่า เราได้ประสงค์จำนงหมายไว้แล้วว่าถ้าอย่างไร ขอพระสมณโคดม พึงตรัสถามปัญหาเรา ในเรื่องไตรวิชาที่เราถนัด เราจะได้แก้ให้ถูกพระทัยของพระองค์ ช่างโชคดีเหลือเกินที่พระองค์ตรัสถามปัญหาในเรื่องนี้กับเรา ซึ่ง พราหมณ์จะตอบว่าอย่างไร คงต้องมาติดตามรับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ ให้ทุกๆท่าน มันเจริญสมาธิภาวนา เพื่อเราจะได้มีดวงปัญญาบริสุทธิ์ หลุดพ้นจากทุกข์ไปสู่เอกันตบรมสุขกัน ทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ